มุมนี้มันจะเห็นเมาส์ชัด ผมดันขึ้นดันลงแค่นี้เห็นปะโยกโยกแล้ว ผมเล่นเมาส์ไวไง
Double kill.
แต่แบบรวดเร็ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมบอยนะครับก็อยู่ในช่องพี่เสือมาแล้ว X3 นะครับวันนี้ผมจะมาแจกการตั้งค่าของผมนะครับแล้วก็ปุ่มอะไรผมก็จะให้ดูหมดเลย DPI ในเกมอะไรผมบอกหมดเลย แล้วผมจะไปยิงหัวให้ดูด้วยปะงั้นเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ผมปรับหลักๆก็คืออันนี้ frame rate นี่ให้มันวิ่งอยู่เนี่ย240 แล้วก็พวกอันนี้ก็น่าจะมาจากมันอยู่แล้วแหละ แล้วก็อันนี้ เนี่ยผมปรับแค่นี้นะ หน้าจอหลักของผมแล้วก็เข้ามาในเกมกันเลยเดี๋ยวผมให้ดูปุ่มเดี๋ยวผมให้ดูปุ่มผม ปุ่มผมจะเป็นสไตล์แบบแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าผมเป็นคนเล่นถนัดมือตัวเอง ผมไม่ได้ถนัดตามปุ่มที่มันเริ่มต้นมาให้นี่ครับปุ่มเรียกปืนของผมจะเป็นตัว Q นะครับนี่ครับตัว Q เวลาผมสับ snipe ด้วยผมกดแค่ Q Q snipe ก็สับกันปุ่มอะไรเนี่ยก็ปุ่มยาก็เลขปุ่ม ice wall เลข4ปุ่มยาเลข5แล้วมีอะไรต่ออีก ความไวของเมาส์ผมก็ประมาณนี้เลย พวกนี้ก็มาอยู่แล้วนะแต่อันนี้ผมปรับเอาเอง2อันนี้ 1.32 1.35 นี่คือความเร็วของเมาส์แกน x แกน y เอาไว้งัดหัวแล้วก็ซ้ายขวาดีขึ้นไปเราไปดูกันต่อผมตั้งค่าอะไรบ้าง ผมนี่ร้อยหมดทุกอย่างควบคุมผมก็อันนี้ก็น่าจะปรับมาอีกอยู่แหละ เดี๋ยวผมก็ปิดหมดเลยผมขี้เกียจเก็บให้มันเก็บของเข้ากระเป๋าอะไรพวกนี้ก็เปิดให้หมดเนี่ย frame rate ขั้นสูงอันนี้เปิดให้หมดทุกอย่างเนี่ยเสียงก็ประมาณนี้โอเคครับทุกคนงั้นต่อไปเราไปเข้าฟรีสไตล์กันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองยิงไอตัว bot ที่มันยืนนิ่งๆให้เรายิงดูป่ะว่าเวลาผมวางเป้าเนี่ยผมวางประมาณไหนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองลูกซองก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกระโดดมาปั๊บ โอ้กระโดดมาปั๊บ โอ้แดง โอเคครับทุกคนต่อไปผมจะเล่นปืนไม้นี่นะครับแต่ผมยิงไม่ค่อยโดนนะไอ้พวกปืนแบบเนี้ย แต่ก็พอเล่นได้อะ เนี่ยศัตรูสแนปยิงมันหน่อยละกันเจ๊ไม่โดนมันพลาดไม่พลาด โอเคครับทุกคนปืนไม้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปลองยิงฟรีสไตล์กันดูเลยครับทุกคนไป ผมจะขอเปิดเม็ดแรกไปก่อนนะครับทุกคนลองยิงดูแบบคนกำลังเคลื่อนไหวแบบนี้ นี่เข้าไปแล้วหัวเม็ดนึง แล้วก็ฝึกไว้เวลาคนวิ่งเฉียงแล้วก็งัดเฉียงแบบนี้ งัดแบบนี้ ต่อไปจะเป็นลูกซองนะครับผมจะงัดลูกซองแบบคนกำลังเคลื่อนไหวให้ดูนี่เลยเม็ดแรกสังหารแดงเถือกแต่สังหารนี่ธรรมดาก็มาดิก็มาดิ ศัตรูนิ่งนี่ โอ้ โอ้ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนั้นนะครับการซ้อมในฟรีสไตล์ป่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นสร้างห้องให้ดูสักเกมไปว่ามันจะเป็นไงเจอกันว่าจะให้ช่วยทำคลิปหน่อยทำคลิป2-1แบบสอนยิงหัวอะไรเงี้ยมึงก็เข้าโถมพี่สนุกสนุกยิงหัวให้คนดูดูเฉยมึงก็ใส่เต็มที่เลยน้องชักไม่ต้องออมนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่สร้างเองเดี๋ยวพี่เชิญ
stream อยู่เหรอ
ไม่พี่อัดคลิปพี่จะทำคลิปไอหัดยิงหัวให้คนดูดูไง
โอเคโอเค
โอเคน้องชายเดี๋ยวพี่สร้างเองรอแป๊บโอเคครับทุกคนผมก็ได้ไปเรียกน้องมาแล้วนะเมื่อกี้2คนนะเวลายิงหัวกันเนี่ย <coughs> ในสถานการณ์จริงเนี่ยมันไม่มีหลักวางเป้าแบบนั้นมันวางตามอารมณ์แล้วก็สัญชาตญาณเราเลยไปโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ลุยเดี๋ยวผมจะให้ดูมือผมเล่นเกมหนึ่งด้วย โอ้ผมงัดไปโดนเนี่ยโหคนผมยังยิงไม่โดนใครเลยอ่ะจนวงจะบีบแล้ว โอ้ยเนี่ยครับทุกคนมันยิงไม่โดนเลยนะครับทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูมือผมเวลาผมเล่นเกมนะมันจะเป็นยังไง
First.
เมื่อกี้ผมหลุดครับทุกคนผมขอไปแตกวงก่อนไป ว่า
First. Double kill.
นี่มาแล้ว โอ้โห โดดออกมาโดนเลยครับทุกคน
Double kill.
สนามจริงมันก็จะแบบนี้แหละครับทุกคนมันไม่มีจังหวะได้ปางเป้าหรอกเห็นเราต้องงัดเห็นเราก็ต้องงัด ทุกคนต้องไปฝึกกันเยอะๆนะครับ ผมไม่แตกด้วย
Double kill.
มุมนี้มันจะเห็นเมาส์ชัดผมดันขึ้นดันลงแค่นี้เห็นปะโยกโยกแล้วผมเล่นเมาส์ไวไงไปต่อแล้วครับทุกคน แม่ไอ้ดอยไอ้ดอยไอ้ดอยหรือเปล่าดอยเฮ้ยกูเอ๋ยกูเอ๋ยเอง ผมจะเล่น
Double kill.
เตะแบบรวดเร็ว โอเคเมาส์พอแล้วต่อไปไปดูแป้นพิมพ์ผมดีกว่ามองไม่เห็นแป้นพิมพ์ว่ะดูยากโอเคประมาณนี้ ตัว control ก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้ โหยึดแหม่ม ไม่ออกมามันคงว่าจะแตกละ
Double kill.
เนี่ยสี่ นั่งตั้งไอ้วอลชิวๆครับทุกคน
Double kill.
นี่ไงมึงวิ่งดอยน้องรักไอ้ดอยน้องรัก สังเกตนิ้วชี้ผมดีๆ สังเกตนิ้วชี้ผมนะครับทุกคนนิ้วชี้ผมจะเอาไว้กดเลข4เงี้ยเห็นปะ ตัว4แล้วก็กดตัว Q ตัว Q จะเป็นตัวเลขปืนเลข4ตัว Q เลข4ตัว Q เวลายิงนั่นก็ ปึ๊บ ปึ๊บตัว Q กลับไปนะมันเล่นง่ายปะโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราแพนมาดูหน้าผมเลย
First blood.
โอ้โห ตัวกูแตก <laughs> ไม่แตก โอ้โห ช็อตนี้ผมวิ่งชักแม็กผมแตกแบบไม่มีอะไรให้ทำเลยครับทุกคน <laughs> นึกว่าเขาจะวิ่งออกซ้ายเมื่อกี้ปะ โอเคครับทุกคนก็จบแล้วนะครับก็ตามที่คลิปเมื่อกี้เลยนะครับการยิงอะไรก็เหมือนในนั้นแหละเวลาเรายิงจริงเราไม่ได้วางเป้าหรอกเรามีแต่วิ่งงัดวิ่งงัดเลย ไป แล้วก็ BlueStacks ที่ผมเล่นก็คือ BlueStacks 5ล่าสุดนะครับทุกคนไปงั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ